ไปกันที่ช่วงของพาณิชย์บอกข่าวนะคะ ตอนนี้ท่านพาณิชย์อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ นายสุพลศรีทับทิม สวัสดีค่ะท่านพาณิชย์คะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะ เช้าวันนี้มีอะไรมาพูดคุยกันบ้างคะ
ครับก่อนอื่นขอแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์นะครับท่านผู้ฟังพี่น้องประชาชนทุกท่าน ก่อนเข้ารายการก็ดู ข่าวจากสถานีโทรทัศน์ช่องต่างๆก็เห็นว่าก็ยังมีในเรื่องของมิจฉาชีพที่มาหลอกลวงพี่น้องประชาชนในลักษณะที่เรียกว่า คอลเซ็นเตอร์นะครับ
ค่ะ
ก็มาหลอกท่านในหลากหลายรูปแบบมากเลยครับโอ้แล้วก็จะทำงานกันเป็นทีม มีทั้งผู้หญิงมีทั้งผู้ชายสายหนึ่งสายสองสายสามอันนี้หมายถึงสายโทรศัพท์นะครับเพราะฉะนั้นก็ยังไงก็ฝากเตือนว่า โดยเฉพาะมักจะแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือว่า ในส่วนของเจ้าหน้าที่ธนาคารหรือเจ้าหน้าที่สรรพากรนะครับยังไงก็อยากจะให้ระมัดระวังนะครับโดยเฉพาะ กรณีโทรหาผู้สูงอายุอะไรเนี่ยนะครับก็ยังไง ลูกหลานก็อย่าลืมเล่าเตือนให้ทาง ปู่ย่าตายายรับทราบแล้วเราระมัดระวังตัวด้วยนะครับ สำหรับราคาสินค้าเกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์ที่ออกสู่ตลาดช่วงนี้นะครับช่วงนี้ก็มีข้าวนาปีนะครับก็ยังออกสู่ตลาดอยู่นะครับก็แต่ว่าเป็นช่วง ท้ายๆฤดูแล้วนะครับบางพื้นที่ที่มีน้ำเห็นมีการเตรียมดินที่จะปลูกนาปรังหรือว่าปลูก พืชใช้น้ำน้อยอย่างเช่นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์หรือว่าถั่วเขียวกันแล้วนะครับ ในส่วนของข้าวเปลือกเจ้าเกี่ยวสดนะครับก็ราคา แปดพัน ถึง แปดพันเจ็ดร้อย บาทต่อตันนะครับ ข้าวเปลือกเจ้าแห้ง ก็ เก้าพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่น บาทต่อตัน ข้าวเปลือกเหนียวเกี่ยวสดนะครับ เก้าพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่น บาทต่อตัน ข้าวเปลือกเหนียวแห้งความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อตันนะครับ ในส่วนของ มะลินะครับมะลิหนึ่งศูนย์ห้า เกี่ยวสด เก้าพัน ถึง เก้าพันแปดร้อย บาทต่อตันนะครับข้าวแห้งความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งหมื่นสามพัน ถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทต่อตันนะครับ ราคาผักตลาดกลางผักสันติสุขสี่แยกพ่อขุนอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ผักชี สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ผักชีลาว สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม พริกฮอตแดง ห้าสิบห้าถึงหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกฮอตเขียว สามสิบห้าถึงสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ถั่วฝักยาวนะครับ ยี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ในส่วนของกะหล่ำ แปดถึงสิบ บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอก สิบหก บาทต่อกิโลกรัมนะครับในส่วนของ ลุย แปด บาทถึงเก้า บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเปราะ สิบสอง บาทต่อกิโลกรัมนะครับแล้วก็ในส่วนของแตงกวาสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม ในส่วนของราคาสุกรนะครับก็นี่ก็ราคาตรึงมาตามมาตรการของรัฐมาหลายสัปดาห์นะครับหมูเป็นหน้าฟาร์มก็ยังคงเจ็ดสิบแปดบาทต่อกิโลกรัม หมูชำแหละเนื้อแดงก็หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม สามชั้นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบบาทต่อกิโลกรัมแล้วก็เนื้อสันหนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัม ไข่ไก่นะครับไข่ไก่เบอร์ศูนย์ห้าบาทถึงห้าบาทสิบสตางค์ต่อฟอง เบอร์หนึ่งสี่บาทเจ็ดสิบถึงสี่บาทแปดสิบสตางค์ต่อฟอง เบอร์สองสี่บาทห้าสิบถึงสี่บาทหกสิบสตางค์ต่อฟองแล้วก็เบอร์สามสี่บาทสามสิบถึงสี่บาทสี่สิบสตางค์ต่อฟองก็เป็นราคาสินค้าเกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์วันนี้ครับ
ค่ะ ขอบคุณท่านพนิษฐ์มากนะคะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ